ให้ อันนี้คือ vlog ของผมนะครับ ผมกำลังจะไปถ่ายรายการไทย PBS นะครับก็ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่แล้วนะครับที่เราจะถ่ายรายการที่เขามาถามแล้ว คือเราก็มีควายตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เราได้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เรากำลังรอพี่เขาถ่ายทำรายการนะครับอ่ะก่อนครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ไมค์ใส่อะไรแล้วครับ พี่คนนั้นดักฟังด้วยเนี่ย <laughs> คือเราใส่ไมค์ตรงข้างหลังไว้นะครับ เสียงดังเนาะแล้วเราก็ได้แต่งหน้าอะไรแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาที่ฟาร์มป้าทิพย์นะครับ เราก็มาถ่ายทำรายการไทย PBS นะแล้วเราฝากไว้ตรงนี้ โอเคครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นไก่ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีจับไก่ จับปลาอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือจับกบ นะ แล้วก็มีเล่นสไลเดอร์โคลนด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบได้ประสบการณ์ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์มากครับเอางั้นเดี๋ยวไปดูตอนถ่ายกันเลยครับ
ก็ตอนนี้นะคะปากก็ตื่นลงมาแล้วก็อาจจะตาแดงนิดนึงนะเพราะเพิ่งตื่น ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะปื้มก็ ไปแล้วไปถ่ายรายการที่ไทย PBS แล้วนะคะ ก็ตื่นสายมากวันนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อ ไปค่ะ อ้าวปิดผิด
ก็ตอนนี้นะคะก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ มีไปเอาของนะคะ เราก็จะไป อยู่บนรถกันไม่ได้ลงไปไหน นี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นรถไปเอาของก่อน ก็นี่นะคะคือการนั่งรถในรอบหลายเดือนเลยเนาะไม่ได้นั่งรถนานมาก ยกเว้นแบบไปใกล้ๆบ้านอะไรอย่างนี้ ก็รอบนี้เราจะไปไกลมากนะคะ ถึงเซนโยเลยเนาะไปเอาของแถวนั้น โอเคงั้นเดี๋ยวนั่งรถก่อนค่ะ
แต่ตรงนี้
ข้างล่างข้างล่างเลย ข้างล่างที่ดิน
นี่นะคะก็คือข้าวกลางวันของเราในขนมจีน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันสองแม่ลูกนะคะ ก็เดี่ยไปอยู่กับปื้มเนาะ เพิ่งเคยกินขนมจีนนะเนี่ย นี่มันคือขนมจีน เรียกว่าขนมจีนอะไรนะ มันหวานมากอ่ะ ก็พอเรากินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะต้องเรียกว่ามาอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มความรู้นิดนึงเนื่องจาก อีกไม่กี่สัปดาห์จะสอบอีกรอบแล้วนะคะ ก็ ต้องเริ่มอ่านหนังสือแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือเรื่องที่เราต้องอ่าน เราจะเลื่อนให้ดูว่ามันคือเรื่องอะไร โอ้โห นี่คือวิวัฒนาการของตารางธาตุที่เราต้องจำ Oh my god ดูดิกฎอะไรต่างๆนานา ยังไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยว ต้องไปอ่านก่อนนะคะ
อุปกรณ์เครื่องเสียง มีมะนาวพวกนี้นะครับ
นี่อะไร
ครับดีมากรายการนี้ครับ นี่ครับ เกลี้ยงครับเกลี้ยง ทำเสร็จแล้วก็เกลี้ยงจริงๆ พี่ปั้นครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ เอาจานเก็บตรงไหนครับ
นั้นผมก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ที่นี่เลยนะ
เดี๋ยวไปเจอ vlog พี่ปราบเลยนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะ เราก็จะมา ฮะ ไหนอะ เอาจริงไหม เราก็ไม่รู้ว่า คือจุดประสงค์ก็คือเราจะมา ตัดต้นหอมนะคะ เพราะว่าเย็นนี้เราจะทำมาม่าผัดกัน แต่ว่าเดี๋ยวหาต้นที่จะตัดก่อน นี่เพิ่งปลูกต้นหอมเอาไว้ แล้วดูเรามีมะละกอด้วย เห็นไหมนี่ มะละกอ ฟ้าทลายโจรคืออันนี้ป่ะแม่ อันนี้ไม่ใช่ฟ้าทลายโจรไหมหรือมันคือโหระพา อะไรอะ อ๋อ อันนี้กะเพราเหรอ ไหนอะ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บ นี่คือฟ้าทลายโจร อันนี้ใช่ไหม นี่ อัน อันนี้ ก็อะไร อ๋อมะละกอเราออกลูกเต็มเลย นี่นะคะเดี๋ยวมันจะมาเป็นลูกแล้วเห็นไหม นี่ เดี๋ยวจะตัดต้นหอมก่อนแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ ก็นะคะเราก็ ทำมาม่าเสร็จแล้ว
ผมอาจจะกินนิดหน่อยนะ
นี่ปื้มก็เพิ่งมาถึงเลยนะคะนี่ก็คือมาม่า ผัดไข่ของเรา
อร่อยมาก
จืดเพราะไม่ได้ใส่ผงชูรส ก็นี่นะคะก็ตอนนี้คืนแล้วนะคะเราก็จะให้มืดๆเหมือนตอนคืนเห็นหน้าเราไหม เคลียร์
ไปเรียนสำนักแนนโนมา
ก็คือ ตอนนี้นะคะก็คือเมื่อกี้เราไปเรียนเลขมานะก็เพิ่งเลิกแล้วก็อ่านหนังสือทำการบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มกว่านะคะแล้ววันนี้ก็มีลิเวอร์พูลซึ่งปราบจะขึ้นไปนอนแล้วแต่ว่าปื้มจะดูฟุตบอลกับเตียนะไหนโชว์สิ ดูจริงไม่ติงนาง เห็นไหม
ระวังระวังระวังเห็น ก็ติดอะ
เห็นไหมเห็นไหม โอเคงั้นเดี๋ยวไปปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อุ้ยอีสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนปื้มบ๊ายบาย